บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระพุทธเจ้า โอพระบรมศาสดา ได้ตรัส ไว้ว่า บุคคล ผู้เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ชื่อว่า รักษาตนด้วย รักษาผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้น การปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่ จึง ชื่อว่า เป็นการปฏิบัติ รักษาตน ทั้งรักษาผู้อื่น และได้ตรัส สอนไว้อีกว่า ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีตน เป็นที่พึ่ง มีธรรมะ เป็นที่พึ่ง โดยปฏิบัติ ในสถานทั้งสี่ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติสติปัฏฐานทั้งสี่ จึงเป็น กิจอันสำคัญ ที่ทุกคน ผู้มุ่ง ความบริสุทธิ์ มุ่งพ้นทุกข์ จะพึงปฏิบัติ จึงใคร่ที่จะ ได้กล่าวถึงเรื่องที่พึ่ง และเรื่องรักษาตน อันที่พึ่งนั้น เราทั้งหลาย ต่างก็ได้ ถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะคือที่พึ่ง ดังที่ ได้เปล่งวาจาถึงกันอยู่ ทุกคราวที่รับศีล และก็ได้สวด กันอยู่ ว่าบุตทังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ข้าพเจ้า ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะ คือที่พึ่งดังนี้ และก็ได้มีพระพุทธภาษิต ตรัสสอนไว้ ดังที่ได้ยกขึ้น มาแสดงแล้ว ว่าตรัสสอน ให้มีตนเป็นที่พึ่ง ให้มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ฉะนั้น จึงเป็นอันว่า ตรัสสอนให้เพิ่มตนเป็นที่พึ่งเขาอีกอย่างหนึ่ง และก็ได้มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ อีกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ดังนี้ ฉะนั้น จึงสมควรพิจารณา ว่า จะไม่ขัดแย้งกันหรือ เมื่อพิจารณาแล้ว ก็จะเห็นตนเอง ว่าไม่ขัดแย้งกัน โดยที่ พึงทำความเข้าใจ ในที่พึ่ง ทั้งปวงนี้ ว่า เป็นอย่างไร
จะพึ่งทางไหน พระพุทธเจ้านั้น ทรงเป็นสรณะคือที่พึ่ง ในฐานะที่ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ซึ่งมีอุปมาเหมือนอย่างว่า เป็นภูที่ชูประทีป คือแสงสว่าง ในที่มืด เพื่อให้บุคคล ผู้มีดวงตา ได้มองเห็นทาง ที่จะเดิน พระธรรมนั้น เป็นที่พึ่ง ในฐานะที่ เป็นทางเดิน หรือเป็นทางที่จะดำเนิน ที่พระพุทธเจ้า ทรงส่องประทีป ให้มองเห็น พระสงฆ์นั้น เป็นสรณะคือที่พึ่ง ในฐานะที่ ได้เป็นผู้ที่มีดวงตา และลืมตาขึ้นมองเห็นทาง ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงชูดวงประทีปส่องให้มองเห็น และก็ได้ดำเนินไปในทาง ที่พระพุทธเจ้าทรงส่องประทีปให้มองเห็นนั้น บรรลุถึงความสุข แล้ว อัน เป็นพยาน หลักฐาน ที่ ทำให้ มีความอุ่นใจ ว่าทางที่ พระพุทธเจ้า ทรงส่องประทีปให้มองเห็นนั้น เป็นทางนำไปสู่ความสวัสดีจริง และเป็นภูที่และเป็นทางที่มีผู้ได้เดินไปแล้วจริง บรรลุถึงความสวัสดีจริง เป็นตัวอย่าง ทำให้มีความอุ่นใจ ทำให้เกิดฉันทะ ในอันที่จะเดิน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะคือที่พึ่ง ในฐานะดังที่กล่าวนี้ ส่วนตนเองเป็นที่พึ่งของตนเองนั่น ก็คือ ตนเองจะต้อง ลืมตาขึ้น มองดูทาง ที่พระพุทธเจ้า ได้ ทรงส่องประทีปให้มองเห็น และตนเองก็ต้องเดินทาง ที่พระพุทธเจ้าทรงส่องให้มองส่องให้มองเห็นนั้น ไปด้วยตนเอง จึงจะบรรลุถึงความสวัสดีด้วยตนเอง เหล่านี้ ต้องพึ่งตัวเองทั้งนั้น ถ้าหากว่า ตนเอง มีจักษุบอด เพราะความเป็นอันธพาล ที่แปลว่า เป็นภูเขา เหมือนอย่างตาบอด ก็เป็นอันว่า ไม่สามารถจะมองเห็นทางได้ ก็ไม่ได้รับประโยชน์ จากความบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เพราะความเป็นอันธพาลของตนเอง แต่ว่า ถ้าละความเป็นอันธพาลได้ จึงจะสามารถ มีจักษุคือดวงตา ที่จะมองเห็นทาง และแม้ว่า บุคคลที่ตาดี มีจักษุคือดวงตา ที่สามารถจะมองเห็นทางได้ แต่ถ้าหลับตาเสียไม่มอง ก็ไม่สามารถจะเห็นทาง ที่พระพุทธเจ้า ทรงส่องประทีปให้เห็นได้เช่นเดียวกัน ก็เป็นอันว่า ไม่ได้รับประโยชน์ จากความบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า ส่วนบุคคลที่มีตาดี และไม่หลับตา ลืมตา มองดูทางที่พระพุทธเจ้า ทรงส่องให้มองเห็น เห็นทาง และก็ได้เห็นได้รู้ ว่าเป็นทางที่มีความสวัสดี มีผู้ที่เดินทางไปแล้วบรรลุถึงความสวัสดีคือพระสงฆ์ เป็นพยานหลักฐาน จึงดำเนินไปตามทางที่ พระพุทธเจ้าทรงส่องให้มองเห็นนั้น ดังนี้เรียกว่าพึ่งตน และ พึ่งพระธรรมด้วย ก็คือดำเนินไปตามทาง อันถูกต้อง ที่พระพุทธเจ้าทรงส่องให้มองเห็น และก็ได้ชื่อว่าพึ่งพระพุทธเจ้าด้วย เพราะว่าได้อาศัยประทีปที่พระพุทธเจ้าทรงส่องให้มองเห็น คือคำสั่งสอนของพระองค์ และได้ชื่อว่าพึ่งพระสงฆ์ด้วย เพราะว่า พระสงฆ์เป็นผู้ที่ได้เดินทาง ไปบรรลุถึงความสวัสดีแล้ว เท่ากับว่า พระสงฆ์ได้เดินนำหน้าอยู่ ในทางอันสวัสดีนั้น ก็ เดินไปตามทางที่พระสงฆ์ได้เดินไปนั้น นั่นเอง ฉะนั้น จึงต้องพึ่งพระพุทธเจ้า ต้องพึ่งพระธรรม ต้องพึ่งพระสงฆ์ และต้องพึ่งตนเอง ดังกล่าว ทุกคนจึงจำเป็นจะต้องมีที่พึ่งเหล่านี้ มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะคือที่พึ่ง มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และมีตนเองเป็นที่พึ่ง เมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงจะดำเนินไป คือปฏิบัติ ดำเนินไปในทางที่พระพุทธเจ้า ทรงส่องประทีปคือทรงแสดงสั่งสอน เดินทางไป ในเอกายตมรรคเอกายตนมรรค คือทางไปอันเอก ทางไปอันเดียว เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อ ล่วงทุกโทมนัส เพื่อล่วง โสกปริเทวะ เพื่อบรรลุธรรมที่พึงบรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน อันเป็นความดับทุกข์ เพราะฉะนั้น ที่พึ่งดังกล่าวนี้ จึงเป็นที่พึ่งอันสำคัญของผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน และ เมื่อได้มีที่พึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ตรัสสรุปเข้ามาโดยตรง ซึ่งแปลความว่าให้ท่านทั้งหลาย มีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่พึ่งคือปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ อันเป็นเอกายตนะมรรค ทางไปอันเอก ย่อมชื่อว่ารักษาตนเองด้วย รักษาผู้อื่นด้วย ได้แสดง สติปัฏฐาน ในข้ออานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก จะได้ แสดงถึงวิธีปฏิบัติ ของพระอาจารย์ ที่สอนในภายหลังนี้ โดยที่ วิธีหนึ่ง ก็ให้ กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไปกับพุทโธ พุทหายใจเข้า โธหายใจออก ว่าถึง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก่อน อันลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี่ เรียกว่าลมปราณ ก็มี เป็นเครื่องหมายของความมีชีวิต ของบุคคล และทั้งสัตว์เดรัจฉาน ทั่วไป เพราะเมื่อ หายใจเข้าหายใจออกอยู่ ก็แสดงว่ามีชีวิต และเมื่อมีชีวิต ก็มีความดำรงอยู่ เป็นสัตว์บุคคล ผู้มีชีวิต จึงได้เรียก สัตว์บุคคลที่มีชีวิตว่าปาโน แปลกันว่าสัตว์มีชีวิต หมายถึงได้ทั้งคนทั้งสัตว์เดรัจฉาน และปาโนที่แปลว่าสัตว์มีชีวิตนี้ ตามศัพท์ก็แปลว่าสัตว์มีปราณ สัตว์มีปราณก็คือว่ามีลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี้เอง เพราะฉะนั้น จึงได้เรียก และยึดถือ สัตว์บุคคลผู้ที่มีลมปราณ คือ มีชีวิตอยู่ ว่าอัตตา หรืออัตมัน ซึ่งแปลตามศัพท์ว่าภูหายใจ มาแต่ดั้งเดิม ความเป็นสัตว์บุคคล ที่ดำรงชีวิตอยู่นี้ ก็เห็นได้ง่ายว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่ จึงได้เรียกว่าอัตตาหรืออัตมัน ตัวตน ซึ่งตามศัพท์แปลว่าผู้หายใจ ผู้หายใจเข้าผู้หายใจออกนั่นเอง และ เนื่องด้วย ในสัตว์บุคคลผู้ดำรงชีวิตอยู่นี้ ยังมีความ รู้สุขรู้ทุกข์ รู้เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ซึ่งเรียกว่าเวทนา อันเป็นอาการของจิตใจ ฉะนั้น สัตว์บุคคลที่ยังหายใจเข้าหายใจออกอยู่ ก็ย่อมมีเวทนา คือความรู้สุขรู้ทุกข์รู้เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข และเพราะเหตุที่มีเวทนาอยู่นี้ จึงเรียกว่าอัตตา หรืออัตมัน ซึ่งมีคำแปลอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นผู้กิน เป็นผู้เสวย ก็คือกินสุขกินทุกข์ กินกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข หรือเสวยสุขเสวยทุกข์ เสวยกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ฉะนั้น จึงมีคำแปลเวทนา กันว่า เสวยสุขเสวยทุกข์หรือเสวยเป็นทุกข์ไม่สุข ก็มาจาก คำว่าอัตตาหรืออัตมัน ซึ่งมีคำแปล อีกอย่างหนึ่งว่า ผู้กิน หรือผู้เสวยนั่นเอง โดยที่ มีความ สังเกต ลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ถึงอาการทางจิตใจ ว่า ในบุคคลทุกๆคนนี้ เมื่อดูผิวเผินภายนอก ก็เห็นหายใจเข้าหายใจออกกันอยู่เท่านั้น อันเป็นความหมายว่ายังมีชีวิตอยู่ ดำรงอยู่ มีชีวะอยู่ ฉะนั้น จึงได้แปลอัตตาอัตมันหรือตั้งชื่อว่าอัตตาอัตมัน เอาแค่ความหมายว่าหายใจเท่านั้น ต่อเมื่อได้มีความสังเกต ลึกเข้าไปอีกว่า ไม่ใช่หายใจเท่านั้น ยังรู้จักเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข หรือว่า ยังมีความ รู้จัก กินสุขกินทุกข์เป็นกลางๆหรือกินกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่ด้วย และที่ว่ากินหรือเสวยนี้ ก็ส่องเข้ามาว่า มีความรู้ลึกเข้ามาถึงภาวะทางจิตใจ เพราะฉะนั้นความเป็นอัตตาหรืออัตมันนั้น จึงไม่ใช่เพียงว่าหายใจเข้าหายใจออกได้เท่านั้น ยังรู้จักกินสุขเสวยสุขกินทุกข์เสวยทุกข์ กินเสวยสิ่งที่เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขอีกด้วย นี้เป็นที่มาของศัพท์ว่าอัตตา หรืออัตมัน ที่เราแปลกันว่าตัวตน แต่อย่างไรก็ดี ย่อมส่องความว่า หายใจเข้าหายใจออกนี้ เป็นตัวสำคัญของชีวิต นี่ เป็นที่ตั้ง ไว้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือพุทโธ ซึ่งหมายถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย เมื่อ นำคำว่าพุทโธ มาประกอบกับ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก จึงสมควรที่จะ เจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าไปด้วย ในเบื้องต้น จับตั้งแต่คำว่าพุทโธ ที่แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่น ผู้สอนให้รู้สอนให้ตื่น หรือปลุกให้ตื่น ผู้เบิกบาน ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้า พุทหายใจออกโธ อันหมายถึงว่า กำหนดจิต ในลมหายใจเข้า พร้อมกับพุทกำหนดจิตในลมหายใจออกพร้อมกับโธ ไม่ใช่หมายความว่า กล่าวด้วยวาจา หรือเปล่งเสียงออกมาว่าพุทโธ หมายความว่ากำหนดด้วยใจ กำหนดด้วยใจ ว่าให้ใจเข้าพร้อมกับพุท กำหนดด้วยใจว่าให้ใจออกพร้อมกับโธ ก็ให้ พิจารณาด้วยว่า พุทโธแปลว่าผู้รู้ ผู้ปฏิบัติ จึงต้องรู้ ตั้งต้นแต่รู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออก ถ้าไม่รู้ว่าหายใจเข้าไม่รู้ว่าหายใจออก ด้วยส่งใจไปในที่อื่น ถึงแม้ว่า จะปรากฏถ้อยคำว่าพุทธอยู่ในใจ ก็ยังไม่บังเกิดผล ส่งใจไปในที่อื่น ก็ไม่รู้ลมหายใจออก ถึงจะ มีกำหนดอยู่ในใจว่าโธก็ยังไม่สำเร็จผล เพราะฉะนั้น แม้จะรู้ อันเป็นความตรัสรู้ ไม่ได้ ก็ให้ผู้ปฏิบัติรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก โดยไม่ส่งใจไปในที่อื่น ให้กำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ก็แปลว่า ได้รู้ อันเนื่องมาจาก พระคุณของพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ และก็ต้องเป็นผู้ตื่น อันหมายความว่าต้องไม่ง่วง ไม่ง่วงเหงาหานอน มีจิตใจตื่น ตื่นอยู่ด้วยความรู้ หรือรู้ด้วยความตื่น หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ใจตื่น ใจไม่ง่วงเหงา ดังนี้ จึงจะได้ประโยชน์ และจะต้องเบิกบาน พุทโธ ผู้เบิกบาน เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จะต้องทำใจให้เบิกบาน ไม่ให้ใจ ห่อเหี่ยว ฟุบแฟบ เกียจคร้าน เบื่อหน่าย ระอา เกลียดชัง ในการที่ต้องมากำหนดปฏิบัติ ต้องทำใจให้เบิกบาน และพุทโธซึ่งแปลว่าผู้เบิกบานนั้น ท่านอธิบายว่า เบิกบานด้วยคุณธรรมทั้งหลาย อย่างเต็มที่ เหมือนอย่างดอกบัวบาน อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้น ก็ต้องคอยปฏิบัติชำระจิตใจ อย่าให้นิวรณ์เข้ามาทำให้จิต เศร้าหมอง จิตฟุ้งซ่าน จิตห่อเหี่ยว จิตเบื่อหน่าย จิตระอา จิตเกลียดชัง ในการปฏิบัติ เหล่านี้ไม่เป็น คุณธรรมทั้งนั้น คุณธรรมจะต้องเป็น ความที่มีสติ มีสัมปชัญญะคุมจิตใจ มีฉันทะความพอใจ มีปราโมทย์ความบันเทิง หลัก จึงจะเป็นความเบิกบาน ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนั้น ต้องให้จิตรู้ ให้จิตตื่น ให้จิตเบิกบาน เมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงจะได้พุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในใจ และที่ได้พุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในใจนั้น ก็คือได้พระคุณของพุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในใจ คือได้ความรู้ ได้ความตื่น ได้ความเบิกบาน แม้ว่า ความรู้ ความตื่น ความเบิกบาน จะไม่ ใกล้พระพุทธเจ้า ไม่ต้องว่าเหมือน เอาแค่ว่าไม่ใกล้พระพุทธเจ้า จะยังไกลจากความรู้ ความตื่นความเบิกบานของพระพุทธเจ้ามากก็ตาม แต่ว่า ก็ยังเป็นอันว่า ได้ความรู้ความตื่นความเบิกบาน อยู่ภายใน รัศมี แห่ง ความรู้ความตื่นความเบิกบานของพระพุทธเจ้า ได้สักนิดหนึ่ง เหมือนอย่างแค่แสงของหิ่งห้อย ก็ยังดีกว่ามืดมิดไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รู้ ไม่ได้ตื่นได้เบิกบานอะไรเลย ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้ว ก็ให้ตั้งจิต ที่จะน้อมรับรัศมีแห่งพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า รับรัศมีแห่งแสงสว่างแห่งดวงประทีปของพระพุทธเจ้า เข้ามาให้เป็นความรู้ความตื่นความเบิกบาน ตั้งต้นแต่ให้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้ตื่น ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้เบิกบาน ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก และกำหนดให้ ความรู้ความตื่นความเบิกบาน ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่มาตั้งอยู่ในภายใน ภายในกายนี้ และให้ตั้งอยู่อย่างสงบ กายใจก็จะสงบ เป็นตัวอานาปานสติสมาธิ โดยมีลมหายใจเข้าลมหายใจออก และพระพุทธคุณบทว่าพุทโธเป็นผู้นำ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป